คุณเวียงทองนุ่นภักดี กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวและพี่น้อง จิตอาสาทุกท่านค่ะ เมื่อคืนนี้ไปฟอกเลือดแล้ว เกิดวิบากร้ายมาค่ะ คือพยาบาลแทงเส้นเลือดแตกทำให้แขนบวม เขาก็พยายามปฐมพยาบาลจนแขนเริ่มหายบวม แล้วก็แทงใหม่ ยังแตกอีกค่ะ ถึงตอนนี้ใจเราเริ่มกลัวกังวลหวั่นไหว จิตเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่า มารมันมาแล้ว เออ เริ่มเข้าท่านะ เรื่องร้ายๆนี่แหละจะทำให้เห็นมาร นะความกลัวมันจะเข้ามา มันบอกให้เราเพ่งโทษพยาบาลว่า ไม่ระวัง เราก็เลยบอกกิเลสว่าอย่าโทษคนอื่น สิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมา เออ ดี เราเคยไปทำไม่ดีกับเขามา ทำชั่วมา มากกว่านี้อีก ดีเท่าไหร่แล้ว ที่ไม่ตาย เออ ใช้ได้ วิบากร้ายเราไปยื้อ นะเข้ามานะไปยืมไปดึงไปดนนั่นแหละนะเข้ามา ทำให้เราได้ใช้วิบากต้องขอบคุณเขา เลยสำนึกผิด ขอโทษที่ไปเพ่งโทษคนอื่น พอคิดแบบนี้ก็เบาสบายค่ะ เออ ดีดีดีถูกต้องแล้ว เห็นไหมล่ะ ปราบมารได้ก็สุขสบายอย่างนี้แหละ คนเราจะปราบมารตอนมีวิบากร้ายนี่แหละ มารมันจะมาแทรกตอนมีเรื่องร้ายๆนี่แหละ นั่น รีบปราบมารความกลัว หวั่นไหวการโทษคนอื่นนะนั่นแหละ อย่าไปโทษใคร กล้ารับกล้าให้หมดไป คนอื่นคิดดีไม่ดีก็เป็นวิบากดีไม่ดีของผู้นั้น ก็ให้เมตตาอุเบกขา ใครจะอยากพลาด ใครจะอยากพร่อง ใครก็อยากทำอะไรให้สมบูรณ์ทั้งนั้นแหละ นะที่พลาดที่พร่องก็เพราะมีวิบากร้ายอยู่ <coughs> เราก็ต้องโดน กล้ารับกล้าหมดไป คนอื่นเขาจะพลาดจะพร่องก็วิบากของท่าน นะ หมดวิบากแล้วก็จะได้ทำดีได้ถูกต้องต่อไป นะ นะอันนี้ก็เลยสำนึกผิด ขอโทษที่ไปเพ่งโทษคนอื่น พอคิดแบบนี้ก็เบาสบายค่ะ แต่เขาก็สามารถแทงเส้นใหม่ได้เลย ได้ฟอกค่ะ เห็นไหมล่ะ วิบากร้ายหมด วิบากดีก็ออกฤทธิ์ แต่กิเลสมันมาใหม่ มันมาบอกว่ากลัวเส้นดับค่ะ เอาไม่กิเลสมันเก่งอย่างนี้แหละนะอย่างนั้นนะนะดีนะตามทันเนี่ยสนุกดี เอ้ยมารก็กลัวเส้นดับ ไม่อยากเส้นดับ ไม่อยากไปหาหมอ กลัวจะได้เจาะคอใหม่ ทุกหนักอีกค่ะ เราจึงพิจารณาไปในใจว่าเส้นจะแตกหรือไม่แตก เราก็กล้าที่จะให้แตก แตกก็ได้ ไม่แตกก็ได้ กล้าให้มันแตก กล้ารับ ถ้ากล้ารับกล้าให้มันแตกกล้าให้ร้ายหมดไปนะเราต้องกล้ารับโทษที่เราเคยทำมาไม่มีประโยชน์อะไร นะต้องมาทุกข์ใจ ทุกข์ใจให้โง่ทำไมก็สบายใจขึ้นค่ะ แต่ยังมีขึ้นอยู่แต่พอมาฟังท่านอาจารย์สอนธรรมะเช้านี้โล่งเลยค่ะนะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะสา สาธุท่านอ้าวตกลงดีเข้าใจดีแล้วนะโอ้ยคนเราทำดีทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายกล้ารับกล้าให้หมดไป นะโอ้ทำมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้นะ โดนเท่านี้มันดีมากแล้วนะ โดนเท่านี้ดีมากแล้วเบาแล้วชีวิตนะ อย่างนี้แหละเราก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติกล้ารับดีร้ายที่เกิดขึ้นชีวิตก็ไม่มีอะไรทุกข์หรอกนะสุดท้ายไม่มีอะไรเป็นของใคร จะทุกข์ใจไปทำไม เบิกบานแจ่มใสดีกว่านะนี่เข้าใจให้มันชัดๆอย่างนี้แหละนะขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนเลยเราจะไปเหลืออะไร นะ เพราะฉะนั้นเราแสบสุดๆมันก็ต้องรับสุดๆมันจะได้หมดไปสุดๆเราจะได้เป็นสุขสุดๆนะ สุดท้ายทุกอย่างก็ดับไป ไม่มีอะไรเป็นของใคร จะทุกข์ใจไปทำไม ไม่มีอะไรต้องทุกข์ใจเบิกบานแจ่มใส ดีกว่านะหน้าที่ของเรามีเท่านี้ นะมีหน้าที่เบิกบานแจ่มใส ถ้าเข้าใจแล้วมันก็ไม่มีอะไรทุกข์หรอก นะเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ร้าย มันจะไปมีอะไรเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายถ้าเรากล้ารับทั้งดีทั้งร้ายจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นเส้นเลือดแตกก็กล้ารับเส้นเลือดไม่แตกก็กล้ารับ กล้ารับยินดีรับทั้งเส้นเลือดแตกและไม่แตก กล้ารับให้หมดรับแล้วก็หมดรับแล้วก็หมดไปหมดไปหมดไปไม่มีอะไรเป็นของใคร ไม่ต้องทุกข์ใจอะไร อ่า ถ้าใจเราไร้ทุกข์อย่างนี้แล้ว น่าเบิกบานแจ่มใสในทุกสถานการณ์มันมีแต่ดีไปข้างหน้า มันก็มีแต่ดีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะเราไม่ได้ทำชั่วทำแต่ดี ที่ทำได้ มันมีแต่ดีไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเท่านั้นร้ายมีแต่หมดไปหมดไปมีแต่ดีไปข้างหน้าเรื่อยๆเท่านั้น แต่ทั้งหมดนั้นก็มีดีร้ายสลับกันไปอยู่ตลอดเวลาอยู่เท่านั้นแหละ นะอ้าวดีแล้วฟังธรรมนี่ ก็จะเข้าใจมากขึ้นไปเรื่อยๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนจะบรรลุธรรมเพราะได้ฟังธรรม นะคนเหตุแห่งการวิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์เนี่ยท่านก็ตรัสไว้มีอยู่ห้า ประการ ทำอยู่ห้าข้อนี้ นะ ชีวิตก็บรรลุหลุดพ้นจากทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ นะ นะในอานิสงส์ในการฟังธรรม ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง ธรรมสวนาสูตรข้อที่ สองร้อย นะสองเอาอานิสงส์ในการฟังธรรมเนี่ยได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง อัสสุนาอัสสุตังสุนาติ เข้าใจชัดสิ่งที่ได้ฟังแล้วนะ สุตังปริโยธาเปติ บรรเทาความสงสัยเสียได้กังขังวิหารติ ทำความเห็นได้ถูกต้อง ทิฏฐิอุชุงกโรติมันก็จะทำความ รู้ความเห็นความเข้าใจได้ถูกตรง สู่ความพ้นทุกข์จิตของผู้ฟังย่อมเลื่อมใสสตมัสสะปสีทติ นะก็จะยิ่งได้รับประโยชน์ก็ยิ่งเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราเห็นไหม แม้ได้ฟังอันเก่าก็จะได้สิ่งใหม่ที่ลึกซึ้งขึ้น นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ แล้วเหตุแห่งการวิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์ ห้าประการนะเดี๋ยวเรามาดู เหตุแห่งการหลุดพ้น นะจากทุกข์ห้าประการเป็นอะไรบ้างนะมีอะไรบ้าง <coughs> พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองวิมุตติสูตรข้อที่ยี่สิบหกนะเหตุแห่งการวิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์ หลุดพ้นจากความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยาก นะจากกิเลสกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากแล้วก็หลุดพ้นจากทุกข์ไปทุกเรื่อง ด้วยการฟังธรรมะแท้ๆนะจากผู้ที่ เป็นสัตบุรุษหมู่มิตรดี นะฟังธรรมะแท้ที่พาพ้นทุกข์ได้แสดงธรรมหรือสนทนาธรรม ทบทวนธรรมนี่ทบทวนไปเรื่อยๆฟังทบทวนไปเรื่อยๆนะมันจะเข้าใจแจ่มแจ้งขึ้นใคร่ครวญธรรมใคร่ครวญเหลี่ยมนั่นมุมนี้ให้ชัด สมาธินิมิตก็จิตตั้งมั่น นะในการปฏิบัติมรรคทั้งเจ็ดองค์อย่างตั้งมั่นอย่างถูกตรงก็คือมรรคมีองค์แปดเข้าใจให้ถูกต้องคิดพูดทำให้ถูก นะภาคเพียรคิดพูดทำประกอบกิจกรรมการงานภาคเพียรมีสติปฏิบัติอย่างตั้งมั่นให้ถูกตรงมรรคทั้งเจ็ดองค์นั่นแหละ เรียกว่าสมาธินิมิต ก็คือมรรคมีองค์แปด ชีวิตก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ นี่เป็นตัวอย่างของผู้ที่หลุดพ้นจากทุกข์ได้จริงเพราะได้ฟังธรรม ฟังธรรมะแท้ๆแสดงธรรมสนทนาธรรมทบทวนธรรมใคร่ครวญธรรมแล้วเอาไปปฏิบัติทางกายวาจาใจให้ถูกตรง ก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ไปเป็นลำดับอย่างนี้ นี่แหละ แต่ละท่านแต่ละท่านเมื่อฟังเข้าใจก็จะหลุดพ้นจากทุกข์เหลี่ยมนั้นมุมนี้ไปเป็นลำดับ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 ไป นะ เหมือนที่พระพุทธเจ้าและสาวกแท้ของท่านได้หลุดพ้นมาแล้ว นะเราก็หลุดพ้นไปเป็นลำดับลำดับ อ้าวดีนะ การอธิบายธรรมะไม่สูญเปล่า นะยังมีผู้คนได้รับประโยชน์ก็ อาจารย์ก็จะภาคเพียรนะมีอิทธิบาทมีความยินดีในการที่จะ นะถ่ายทอดอริยปัญญา ให้ผู้คนได้พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับ อ้าวก็ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จกันทุกท่านสาธุ